GoLike ไปที่ชอบ
มาครับเราพามาดูในส่วนของ เอ็ม จี ซึ่งเป็นรถที่ประกอบในประเทศแล้วนะครับ เป็นไง สีสันสวยงาม สีสันสดใสนะครับ เป็นสีส้มแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีการอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง แล้วส่วนราคาจะเป็นยังไงครับ เราพามาดูในส่วนของตัว เอ็ม จี สี่ Long Range ที่ประกอบในประเทศแล้วครับ นี่มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ ซึ่งมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดู สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับมี daytime ให้แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์นะครับ ด้านข้างนี่แม็กขนาดใหญ่นะครับ เปลี่ยนแม็กมาเป็นลายใหม่เรียบร้อยแล้วเห็นไหม สวยงาม สุดยอดมากครับสำหรับตัวลายแม็กนะครับ ดูมีความเป็นสปอร์ตสูงทีเดียวนะครับ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็มี ไฟนะครับที่กระจกด้วยนี่สวยงามกันนี้ให้เราดูเลยนี่ภายในนี่สีสันสดใสนะครับ หลังคาเป็น two-tone นะครับ หลังคาเป็นสีดำไม่มีตัว glass roof หรือ panoramic sunroof อะไรนะครับ ด้านหลัง หลายๆคนอยากได้มากเลยครับสปอยเลอร์ด้านหลังแบบนี้นะครับ นี่เป็นช่อง พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม และที่สำคัญเขามี นี่ด้วยนี่รถจีนหลายๆรุ่นไม่มีตรงนี้ให้นะครับ ใบปัดน้ำฝนด้านหลัง ด้านท้ายยังคงมีความเท่สไตล์ของตัว เอ็ม จี สี่ Electric นะครับ นี่ ด้านท้ายก็จะมีส่วนของตัวไฟเบรกเช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวเราให้ดูไฟรอบคันหน่อยดีกว่านะครับ ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนในส่วนของตัวไฟรอบคันเปิด นี่เป็นไง โอ้โห ไฟทั้งหมดเป็นของ แซก Vision นะครับ เป็น แอล อี ดี Lighting System ด้วยมีความสว่างมากและที่สำคัญครับ ไฟหน้าสามารถปรับระดับได้นะครับ ปรับ ระดับให้สูงให้ต่ำได้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะครับของรถที่มี สามารถเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตำแหน่งของไฟหน้าได้นะครับ ดูภายนอกเป็นไง สวยงามแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองไปดูส่วนอื่นต่อดีกว่ากับ เอ็ม จี สี่ Electric ที่เป็นรุ่นประกอบในประเทศแล้วครับ นี่ครับ เปิดให้หมดเลยด้านฝาท้ายไม่มีเป็นเปิดปิดไฟฟ้านะเป็นแบบมือนะครับ แล้วก็วางของได้ ระดับหนึ่งเลยนะนะครับ ถ้ากระเป๋าใบใหญ่ก็ได้ได้หนึ่งใบนะครับ แต่ถ้าใบเล็กขนาดนี้ครับได้ถึงสามใบนะครับ นี่เลยแล้วก็มีไฟด้านหลังให้มีม่านบังสายตานะครับเผื่อเราจะเก็บของไว้ตรงนี้นะครับ เบาะสามารถพับได้หกสิบ สี่สิบนะครับ เราพับไปดู เท่เลยล่ะ นะครับ สามารถบรรทุกของได้เยอะแยะนะครับ นี่เลย นี่พับอย่างนี้เลย ได้ฝั่งนี้ได้หกสิบนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นได้สี่สิบนะครับ เป็นพับได้แบบหกสิบ สี่สิบ ยังไงเพิ่มพื้นที่สัมภาระในการ ไว้ของได้เยอะแยะมากนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ย ไม่ได้กว้างขวางมาก หรือเปล่า นี่แต่เสียดายไม่มีไฟตรงตรงกลางครับจะมีไฟเฉพาะด้านหน้านะครับด้านหลังนี่ผมนั่งเป็นเบาะปกติที่ผมนั่งนะครับ set up ทุกอย่างแล้วลองนั่งดู โอ้ legroom knee room headroom ไขว่ห้างได้สบายนะครับ แต่ไม่มีที่เท้าแขนให้นะครับก็คาดว่า รุ่นตัดถัดไปน่าจะมีส่วนตัวเท้าแขนให้จะได้นั่งสบายหน่อยนะครับด้านหลังก็จะมีส่วนตัวที่ชาร์จนะครับ ยู เอส บี ด้านหลังตรงนี้ ให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าต่อดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างหน้าจอขนาดใหม่นะครับ สว่างไสวชัดเจนไฟ ในรถนะครับก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลย มีที่เก็บแว่นตาและที่สำคัญครับตัวกระจกมองหลังเป็นแบบ auto ตัดแสงสะท้อน auto นะครับหน้าจอ touch screen ขนาดใหญ่ นี่ ต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับ การปรับเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง แม้กระทั่งในส่วนของดูในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ กดเข้าไปเขาจะบอกเลยว่าวิ่งอยู่เท่าไหร่ ยังไงนะครับตัวแบตเตอรี่นะครับหาสถานีชาร์จอะไรได้หมดเลย ก็ถือว่า interface หมายความว่ามันเร็วขึ้นนะครับในส่วนของตัวไม่ว่าจะต่ออะไรอย่างเงี้ยมี wireless charge ให้ด้วยนะครับอยู่นี้ wireless charge นะครับเกียร์เป็นแบบนี้ ตรงนี้มี ที่เป็นเกียร์ P นะครับแล้วก็มีตัว wireless charge ไว้ของให้ด้วยนี่ จริงๆผมว่าดีนะกว้างแล้วก็เวลาวางของตรงเนี้ยเราวางอยากวางกระเป๋าหรืออะไรเงี้ยได้นะครับ เท่เลยผมว่าผมผมชอบอันนี้ผมเออเจ๋งดีนะครับมีที่เก็บของขนาดใหญ่ตรงนี้ด้วยนะครับเบาะหนังนะครับเป็นหนังรู มีความเป็นเขาเรียกว่า three tone แล้วกันเป็นมีสามสีเลยตัดด้วยสีส้มนะครับดัดได้สีส้มตัวปีกเบาะเป็นสีครีมตัวเบาะเป็นสีน้ำตาลและมีตัดสีส้มแบบนี้ด้วยนะครับ belt ไม่สามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ เบาะคนนั่งเป็นแบบปรับมือแต่ว่าของคนขับเป็นไฟฟ้านะครับพวงมาลัยปรับสูงต่ำเข้าออกได้นี่ นะครับ นี่แบบนี้เลย พวงมาลัย จะว่า D shape ก็ไม่ดีนะครับเพราะว่ามันจะเป็นแบบว่าหัวตัดหัวท้ายตัดเลยมีเป็นสองก้านสปอร์ต เท่ๆแบบนี้เลยนะครับหน้าจอข้างหน้าจอเนี่ยสามารถดูได้หมดเลยว่ามีข้อมูลอะไรบ้างของตัวรถนะครับ ไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำอะไรเงี้ยอยู่ทางด้านซ้ายมาเลยเป็นไฟหน้า auto ด้วยนะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายพวกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีที่บอกไปในส่วนตอนแรกเลยคือมีตั้งไฟหน้านะครับคือถ้าบรรทุกหนักมากเนี่ยหน้าเชิดเราก็ตั้งให้ไฟกดต่ำได้นะครับ ถ้าสังเกตดูที่ไฟข้างหน้านะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูเลยนะครับไฟด้านหน้า นี่อันนี้เบอร์ศูนย์นะครับแล้วค่อยๆปรับต่ำลงมาเห็นไหม นี่ ปรับสูงถึงสามระดับนะครับอันนี้คืออีกหนึ่งข้อดีของที่สามารถปรับไฟหน้าได้ส่วนขับแล้วเป็นยังไง Range ดีประมาณไหน ไปลองขับกันดีกว่าครับ ยังบอกเหมือนเดิมครับว่าสำหรับตัว เอ็ม จี สี่ นะครับ Electric อ่าซึ่งมันจะมีตัวแรงกว่านี้ใช่ไหมที่เราเคยไปลองตัว X Power นะนะครับจริงๆเราก็เจอกันมาตั้งแต่ว่า เอ็ม จี สี่ ที่เอามาจาก แผ่นดินใหญ่นะมาจากจีนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นตัวที่ ประกอบในประเทศแล้วนะครับ แต่ว่าก็แบตเตอรี่ก็ลดลงนิดหน่อยนะครับ ระยะทางถึงจะเป็น long range ก็จริงนะครับ แต่ว่าก็มีระยะทางที่ น้อยกว่าตัวที่นำเข้ามาจากจีนนะครับ ก็ ยังมี ถึงจะลดอะไรนะ แต่เขาก็ยังเพิ่มของมาให้เยอะแยะมากมายครับ ส่วน เรื่องตัวของหรืออะไรเงี้ยเรามาว่ากันอีกทีหนึ่ง feel การขับยังคงเหมือนเดิมครับ ช่วงล่างยังเป็น สไตล์ของ เอ็ม จี ยังเป็นรถไฟฟ้า จริงๆแล้วรถไฟฟ้า ช่วงล่างแทบจะถ้าในในในระดับ range หรือราคาเดียวกันนะ ผมว่าช่วงล่างน่ะแทบไม่ค่อยแตกต่างสักเท่าไหร่ครับ มันยังมีความเป็น pattern รถไฟฟ้าอยู่นะครับ แต่คือความขับสนุก คันนี้ เอ็ม จี สี่ ก็ยังสนุกเหมือนเดิม ยังมีความกว้างขวางเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ระบบอะไรต่างๆ ตอนนี้ เอ็ม จี สี่ ค่อนข้างจะลงตัวแล้วนะครับ หลังจากที่มีการ อัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ มาเรื่อยๆนะครับ ตลอดตั้งแต่เปิดตัววันแรกนะครับ จนมาถึงตอนนี้นะครับ เอ็ม จี สี่ ก็ กลมกล่อมขึ้นนะครับ ช่วงล่างก็ไว้ใจมากยิ่งขึ้นครับ อย่างเมื่อก่อนที่แรกๆ ยังมีความแบบว่า เด้งดึงเด้งดึงมากกว่า แต่ว่านี้การซับช่วงล่างนะครับ เริ่มดีขึ้นนะครับ เริ่มเริ่มเขาเรียกว่าอะไร เริ่มถูกจริตกับถนนเมืองไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัวคอสะพานนะครับ เนิน เวลาตอนวิ่งทางยาวๆอะไรเงี้ย หลุมบ่ออะไรเงี้ยเอออันนี้เริ่ม เริ่มรับกับเมืองไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ วิศวกรชาว จีนก็เริ่ม พัฒนาให้มัน เข้ากับบ้านเรามากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างว่าถนนบ้านบ้านที่จีนนะส่วนใหญ่นะจะเรียบๆนะครับ ก็ ยังเหมือนเดิม <laughs> ยังบอกก็ยังขับสนุกเหมือนเดิมสำหรับรถไฟฟ้านะครับ แล้วตอนนี้ผมถึงแม้ว่าใช้ในโหมด Eco นะครับ เอ็ม จี สี่ คันนี้นะครับ มีโหมด อ่า Eco นะครับ มี Custom นะครับ มี Normal มี Sport นะครับ Custom มันก็หมายว่าเราสามารถ ปรุงแต่งกันได้เองนะครับ เป็นสไตล์เรานะครับ แต่ว่าผมว่ารถไฟฟ้าโหมด Eco ก็โอเคแล้วนะ ประหยัดด้วยแรงได้ในระดับหนึ่งนะครับ เร่งแซงได้ไม่ต้องแบบว่า เคอะเขินนะครับ ไม่ต้องมารอลุ้นว่าเอ๊ะพ้นไม่พ้นนะครับคันนี้นี่เฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับ เอ็ม จี สี่ นะ โดยรวมนะครับ การใช้งานและฟังก์ชันต่างๆ ก็เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะว่าหน้าจอเขาใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ พวกพวกอะไรระบบ safety อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถปิดได้แล้วอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าเขามีการอัปเดตซอฟต์แวร์มาเรื่อยๆนะครับ ก็ทำให้ไม่ว่าจะเป็นตัว lane keeping ที่แบบว่าหรือว่าการชนด้านหน้านะครับการชนด้านหลัง นะครับหรือแม้แต่ว่าป้ายวงกลมที่แบบป้ายความเร็วอะไรเงี้ย เรากด ปิดอันไหนไว้มันก็ยังเป็นค่านั้นอยู่นะครับไม่มาต้องมาแบบ สตาร์ทแล้วก็มาเซตค่าใหม่กว่าจะได้ออกสักทีอะไรเงี้ยนะ ก็ เอ็ม จี สี่ ครับ Long Range นะคันนี้ ยาวๆก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็วิ่งได้ประมาณสี่ร้อยกว่านะครับเกือบห้าร้อยเอาวิ่งจริงก็อยู่ประมาณสี่ร้อยนิดๆแหละนะ ก็ใครที่ อืมยังไงดีล่ะ ตอนนี้ราคาดีด้วยนะเออบอกก่อนเลยว่าเราตอนนี้ช่วงราคากำลังแบบว่า ใช้ได้เลยนะครับใครที่ชอบรถไฟฟ้าแล้วลองเปิดใจดู นะครับจริงๆรถไฟฟ้ามันก็เหมือน เขาเรียกว่าอะไร gadget อย่างหนึ่งอ่ะต้องมีการอัปเดตอยู่เรื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าคุณ คิดว่าตอนนี้เป็นช่วงราคาที่เหมาะสมแล้วสำหรับตัวรถไฟฟ้านะครับก็ลองไปที่โชว์รูม เอ็ม จี ดูนะครับไปลองดูว่าเขามี โปรโมชั่นอะไรยังไงบ้างแล้วตอนนี้ครับใกล้ในส่วนของตัว Motor Expo แล้วด้วยใน โปรโมชั่นหลากหลายนะครับแล้วก็ เอ็ม จี สี่ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่โปรโมชั่นตอนนี้ดีนะครับก็ ไปลองขับดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงชอบไม่ชอบแบบไหนหลังจากที่เขาเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ อัปเดตแล้วก็มาประกอบที่ประเทศไทยแล้วนะ นี่ต้องขอขอบคุณทาง เอ็ม จี นะครับที่ให้รถตัว เอ็ม จี สี่ ตัว Long Range มาให้เราได้ สัมผัสกันนะครับ ไว้เจอกัน คราวหน้าวันนี้ไปละสวัสดีครับ
โกไลค์ไปที่ชอบ